โอ้ฝูงแพะป่า ตอนนี้เราได้มาเจอฝูงแพะป่า โอ้ตัวนั้นน่ารักมากเลยตัวเล็กๆอ่ะ น้องไม่เห็นแพะไหม
ไม่
อ้าวแพะมีเจ้าของนึกว่าแพะป่า <laughs> หนูแพะมันกินหญ้าเลยลูกแพะมันกินหญ้าเหมือนบอเลย
มาไว้ใกล้หนูอ่ะ
เออมันมาใกล้หนูนะ
มาใกล้หนูอ่ะ
นู่นมันไปแล้วมันจะไปทุ่งนานู่นนาเยอะนู่นหญ้าเยอะมากเลย
มาหา ไปไหม
อันนี้มันต้นเป็นแม่พันธุ์ดิ มันเป็นแม่พันธุ์ดิ
เห็นค่ะหนูเห็นที่ดำอ่ะหนูเห็น
เห็นสีดำเลยนะ
นี่อ่ะ
เออดูว่านั่น
หนูเห็นสีน้ำตาลอ่ะ
ดูลูกมันเป็นสีน้ำตาล
หนูเห็นนี่อันนู้น หนูเห็นนี่ ตัวเก่งผีอันโดน
อันตัวผู้ตัวผู้
พูด
ตัวผู้ดูไข่มัน
ไก่ ออกไก่มาแล้ว
โอ้20 กว่าตัวครับฝูงนี้20 กว่าเกือบ30 ตัว
มา จาเข้ม
โอ้มันกินใบมันสำปะหลัง
ตาเข้มออกไปตาเข้ม
หมดแล้ว มีตัวผู้ มาแล้วมาแล้วมันมาหากินใบมันสำปะหลังแล้ว กินหัวมันเลย <laughs>
เฮ้ยมาเฮ้ย
มันมาแล้ว
มา
โอ้เยอะจังเลยอ่ะ
มันมานี่ทำไมอ่ะ
มันหากินมัน
ไม่เจ็บเดี๋ยว ไปเรานี้ ไปเรานี้เลย
นี่
เดี๋ยวไปเก็บเอานะ
ดูมันกินหญ้าเก่งมากเลย
จอดดีเอง
เราไม่แอบดูแพะ
มาเลี้ยงที่ไข่
มีพ่อพันธุ์จากโตครับเนี่ย ตัวเดียว
ไปลงแบบนี้
แต่ว่ามีแต่หมู่ น้อยๆซื้อมาเพื่อ
มีตัวรุ่นเนาะ
ไปลงแบบนี้
อันนี้รุ่นน้อยนี่
เฮ้
มื้อนี้
ลงแบบนี้ เฮ้ไม่ลงแบบนี้
3-4 เดือน
3-4 เดือน
ลงแบบ
พ่อพันธุ์เนี่ยเปลี่ยนดุบ่ครับ
พ่อพันธุ์นี่สิ
ตัวดำมาทำมัน
ก็เบิ่งแต่ว่า แม่แพะเราได้ทับหมดยังเป็นชุดนะ
ที่อยู่เราที่
อ๋อเป็นชุด
เออแต่
ปล่อย
คันว่าทับเบิดเขาก็เปลี่ยนพ่อพันธุ์ไหม
ทับเบิดปึ๊บ บ่ทันเปลี่ยน
ทำ
เพราะว่ามันลูกมันก็ยังน้อย
อ่า
มันทับรอบสอง
ได้อีก
อันนี้ลูกโตลูกมันกำลังเริ่มใหญ่สิเป็นสาว
เขาก็บ่ให้ทับเลย
เออได้สองชุด
อ๋อ
สองชุดนี่
พ่อพันธุ์แพงบ่ครับ
พ่อพันธุ์ก็แล้วแต่เลือด
แล้วแต่สายเลือดมันเนาะ
แล้วแต่สายเลือดแล้วแต่ผ้าที่นี่ เลือดมันสูงคือมันเลือดร้อย
ครับ
ถ้าเลือดร้อยก็
ก็สิแพงแน่
3เดือนนี่ถ้าแพะ3 เดือนนี่20,000
อู้
แพะ3 เดือนยานมคือยานมเลือดร้อย
ครับยานมเด้อนี่นี่บ่ทันได้เป็นบ่าวเต็มที่เด้
เออ บ่ก็เป็นแพะน้อยอยู่
อ่า
แค่20,000
แค่ยานมเด้อนี่เนาะ
แพะยานมคือ3
ปาด
เดือนนี่แพะเขาจับยานมแล้วเขาแยก
ครับ
20,000เลือดร้อยเลยสมบูรณ์แบบเลยเด่น
อู้ บ่า ขายได้ราคาดีคือจังงัวเนาะ
แต่มันขายมันง่ายกว่างัวอยู่เพราะว่าตอนนี้
อืม
พูดถึงคณะตอนนี้นะ
ครับ
มันบ่พอขาย
บ่พอขายน้ำแพะ
แล้วคนเลี้ยงหลายก็พอเพราะว่าแพะนี่มัน กำลังบูมนะว่าง่ายไปตอนนี้นะแบบว่า
อ๋อ มันขายตัวเท่าใดครับจังใดครับคันว่า
ถ้าเป็นแพะขุนแม่นบ่แพะไส้ขุนนี่ก็คือ
ครับ
เฮาขุนผมก็แล้วแต่เฮาเขาซื้อตั้งแต่10 โลขึ้นนะ
10 โลขึ้น
เออ
เขาขายเป็นโลบ่
เฮาขายเป็นโลตัวผู้
โอ้
ถ้าเป็นตัวแม่มันก็เป็นแม่พันธุ์
เขา เขาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่ เออเฮาสิขายเป็นแบบแม่พันธุ์นะ
โอ้ครับ
เออถ้าเป็นตัวผู้นี่คือเฮาขุนแล้วก็ชั่งกิโล
อ่า
มันก็กิโลละ100ช่วงมันขึ้นสุดๆก็150 บาท
อันพุ่นน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้โควิดมันก็ลดลงมาเหลือ 103 135แล้วแต่บางพื้นที่มันขายบ่ได้
ครับ ตัวหนึ่งประมาณจักโล
ก็นี่แล้วแต่ว่าเฮาขุนนี่การขุนของเฮานี่ในนี่ก็ บ่ต้องให้เกิน30 โล
โอ้ ก็ยังดีอยู่ ไปแล้วไปต้อนแพะครับ โอ้ไปต้อนแพะมาดูแพะมันก็เดินกินหญ้าดิ นี่นี่นี่อู้ นานี่หญ้าเยอะ หญ้าเต็มเลย มึงอย่าตีพ่อ โอ้หญ้าหลายได้ทั้งหน้านี่อู้หญ้างามครับ
ว่าใบมันนี่แหละมันได้กินแล้วมันหยำเพราะว่า เฮาให้มันกินบ่ได้
โอ้
เพราะว่าไอ้เป็นประเภทใบมียางแต่บ่ทันแห้งท้องอืด
ท้องอืด
กินหลายปึ๊บไป ถ้าอืดปึ๊บเอาบ่ทันได้บัดนี้
ตายบ่
เปอร์เซ็นต์รอดยาก
โอ้
ประเภทใบมียางนี่
ชูใบวะดิ
กินหลายบ่ได้เออประเภทมียาง
ครับ แต่ว่าต้องเอาไปตากแห้งเนาะ
ถ้าใบมันจังซี่ถ้าเฮาไปสับแล้วตากแดดไว้จักแดดสองแดดกินบ่มีปัญหากินดิบโลด
โอ้
แต่ว่าถ้ากินสดๆนี่อันตรายคือยางมันบ่ทันแห้ง
แห้ง แห้งกินแห้งอ้วน ครับ
ยางบ่ทันแห้งมันเฮ็ดให้แพะท้องอืด
หัวมันได้บ่นี่กินได้บ่
หัวมันนี่ก็ถ้าเฮาไปสับตากแดดแห้งคือกันแต่ว่าให้กินหลายบ่ได้
ครับ
ให้กินเทื่อละหยอดให้กินเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเอาไปให้กินจนอิ่มเลยท้องอืดคือกัน
ครับ เออเนาะ จั่งว่าเราต้องศึกษาเนาะ
มันเป็นสัตว์ อ่อนแอ
ครับ
แน่น้อยๆก็เป็นแต่ว่า มันเลี้ยงง่ายกว่างัว คือใบไม้ใบจั่งซี้มันกินสามารถกินได้หลากหลายนะ
กินเบิดเนาะ
กินเบิด เขาเอิ้นว่าสัตว์ล้างโลก <laughs> กินสารพัดสารเพ
มันปีนขึ้นเทิงต้นไม้กินพู้นแหล้ว
มันกินได้สารพัด ก็พืชมันกิน
ครับ
มันเลี้ยงง่ายแล้วก็
เลี้ยงง่ายกว่างัวเดะนี่เนาะพูดถึงเนาะ
ง่ายกว่าคือ
ไปเจ้าไปเจ้า
ถ้างัวมีส่ำนี้นี่เลี้ยงได้บ่
ดูไม่ดูเป็นเจ้าเจ้า
บ่พื้นที่นาเดียวส่ำนี้งัวเอาบ่อยู่ครับ
ที่นี่ การออกลูกปีหนึ่งจะออกลูกสองครั้งบ่
แล้วออกแต่ละเทื่อเป็นแฝดอีก
แฝด
พู้นแหล้ว สองข้างเผลอๆเป็นสี่
แฝดสามแฝดสี่ก็มี
โอ้โฮ
แต่ว่า ถ้าหลายเราก็บ่อยากให้มีหลายเพราะว่าเราต้องป้อนนม
เอ็มบัน
เอานมแม่มันสิบ่พอ
นมมีแค่สองเต้า
เอว
อืม
เราป้อนนมมันก็เปลืองเราเนาะ
เอ้านมสองเต้าสิบ่แพะนี่
ไปมา
ฮ้ายบ่แม่นสี่คืองัวบ่เอ้า
บ่
แล่นแล้ว แล่นแล้วแล่นใส่ปลามันแล้ว
มันไตมันมักแต่ว่า
กินได้ไม่ดี
กินบ่ได้
มันแซ่บ
ถ้าเอาไปตากได้
ก็ต้องเอาเดต้าดูเร็ว
นี่ครับ วันนี้ก็ มาขุดมันนา ขุดมันนามาเจอฝูงแพะ
พ่อดูหนังเอาแม่
ไม่เอาลูก มีเวลาเลี้ยงเนาะคือเลย
แต่ว่าถ้ามี ปลูกหญ้าปลูกหยังมีหม้องปล่อย บ่ได้เบิ่งมันดอก
ครับ
ตักแต่น้ำมาไว้คู่หนึ่งเนี่ยไป อยากไปไส
พูดถึงเราเอาล้อมคอกเริ่มล้อมรั้วเลย
ถ้าล้อมมีทุนถ้ามีสมมุติว่ามีนา
ครับ
เราล้อม ซื้อลวดมาล้อม
อ่า
พ่อ
เปิดไฟใส่
ล้อมเทื่อเดียวก็จบ
คือสิสำบายเนาะ
เราก็ปล่อยให้มันอยู่จั่งซี้แหละ
ไม่เกี่ยวนี่ก็ลงเลยบน
แล้วก็เฮ็ดกระท่อมไว้ให้มัน
ไม่เกี่ยว
เวลามันร้อนก็
ให้มันขึ้นไปนอนบ่
มันก็ การแล้วก็บ่ได้เลี้ยงมันมื้อคืองัวเดะนี่
อืม
2 ชั่วโมง
ไม่เกี่ยวก็
อ้าวซ้ำเนี่ย
เข้าคอกตอนบ่ายบ่ายสามปล่อยอีกเทื่อหนึ่ง
ลงเลยมา
อ๋อ
อันนี้ปกติปล่อยมา9 โมงมื้อนี้ว่าหมอกมันแห้งเลย
โอ้
เลี้ยง2 ชั่วโมงอิ่มแล้ว
ต้องตัดหญ้าให้กินบ่
2-3 ชั่วโมงนั้นเราก็ได้พักผ่อน
ครับ
ลงเลยบน
หญ้านี่ตัด
งัวนี่ไปเบิดมือเด้อครับ
งัวไปมันมื้อ
เลยบ
<laughs>
น
อันนี้หญ้าจั่งซี้จั่งซี้ตัดเอาไปใส่ห้างให้
อืม เอา
บ่ต้องปล่อยออกก็ได้
สำบายเนาะได้ลูกทีละสองทีละสามทีละสี่
อันนี้ถ้าบ่ขายโอ้ แพร่เร็วอยู่ เราก็เลี้ยงเราก็ต้องขายแหน่แหละเลี้ยงไป
เอางัวเลี้ยงเพื่อ
แต่ว่าซุมื้อนี้
บ่
พ่อค้าแล่นหัวชนกันนี่แต่มันเป็นกลุ่ม
ครับ
สมมุติว่า เราเลี้ยง 4-5 คนสี่มันก็ต้องมีแพะขุนอยู่แล้วเนาะแต่ละเจ้า
ครับ ต้องให้ทันต่อ
เราก็มาร่วมกันเราก็โทรหากันแหละโทรหาเรา
อ่า
พ่อค้าเขาสิมาจับ
มีจักโตจักโต
มื้อนั้นมื้อนี้มารวมกันเราก็ขายได้2-3ตัวเราก็ขายได้
อ่า
2-3 ตัวนี่ก็เงินที่มุกที่มานี่หมื่นกว่าแล้วเด้
นั่น
<laughs> เราบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแหม
แม่นอยู่ครับ
บางคนเขาเลี้ยงเขาบ่ได้ให้กินหยังเลยเดะ
ตัวนั้นบ่ตัวผู้ที่มันมีเข้านั่นบ่
ไม่
พู้นแหละ
แม่นบ่
เออ
ไม่
อืม
อันนั้นก็
เกี่ยวแล้ว
เพิ่งเอามาได้ทับลูกบ่ทันมีดอกกำลังอยู่ในท้อง
อืม
ลูกอยู่ในท้อง อันนั้นก็เอามาขุนไว้หมู่น้อยๆ
ครับ
เพราะว่าลูกตัวนี้อยู่ ตัวนี้หมดหมด
ป้า
หมดหม้องทับ
หนูหนักอาเปี
หมู่นี้ก็ใหญ่รับช่วงต่อไปเลยนะ
ครับ
ไม่เกี่ยว
เพราะว่าตอนมันสิแพะใหญ่เขาบ่ได้แพะร้อยเขา
แต่ว่าเฮาสิขายเนี่ยขายแพะขุนบ่ครับเฮาขุนก่อนบ่คือจั่งใด
เรานี่มีคนมาหาซื้อเรา ทุกอย่างเดะแพะนี่
ครับ
แพะแม่เฒ่าแพะปดแต่ราคามันก็ <coughs> เป็นของแพะเฒ่านะ
แตกต่างกันไป อ่า
แพะที่มันให้ลูก
หลายแล้ว
หลายแล้วมัน6-7
ครับ
ปีแล้ว
อ่า
เราอยากว่าเราก็ซื้อเบิด
อืม
แต่ราคาก็สิลดลงมาตาม
ก็คือขายไปกิโลคือเก่า
ขายเป็นกิโลคือเก่า
ตกนี่โตหนึ่งเฮาขายได้จักพันครับ
มันก็แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยมันออกบ่เท่ากันเนาะ
เอา
เออมันออกบ่แม่นออกได้ส่ำกัน
ครับ
ตัวใดที่เราก็เอาไปขุนไว้ ถ้าเราว่ามันตัวน้อยเราก็บ่ทันจับ
ครับ
เราก็ให้เขาคัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆไป
อืม ตัว3,000 4,000ก็ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ บางหม้องเขาก็ กำหนดให้เราแบบ ขุนให้ฮอด30 โล
ครับ
แต่ส่วนหลายมันบ่ฮอดดอกเราอยากขายก่อน
อ่า
แต่บางหม้องก็ เขากำหนดให้เราแค่ 25 โล
เกี่ยวแล้วลงในบึง
ครับ โลละ120 150
เพราะว่า
ลงใน
ไอ้พวกที่เขาให้ขุนเราขุนฮอด30 40 โลนั่นคือเขาจับปุ๊บเขาส่งเลย
เอา
แต่ว่าไอ้พวกที่เอาบ่ฮอด30 โลนี่คือเขาไปขุนต่ออีกขุนส่วนต่างไปอีก
ก็เอาไปขุนต่อ ให้มันอ้วน
เออ แบบว่าเขาเอาไปขุนต่ออีกสมมุติว่า
ครับ
เขามาจับนำเราไปจั่งซี้เนาะสมมุติว่า โลละ150แม่นบ่
ครับ
เขาถ้าเขาไปนั่นเขาต้องได้ร้อย เกือบ200แล้ว
อ่า
ถ้าเขาไปเฮ็ดให้มันได้น้ำหนักเพิ่มอีก
ให้มันอ้วนขึ้นอีกเนาะเออเขาก็ได้อีก
เออ <laughs> เขาก็ไปอีก
เออ
ป้าเจน
เลี้ยง
<laughs>
จ๋า
เขาไปอาจจะเดือน 2 เดือนจั่งซี้
หนูดักอาเปี
อ่า
มันก็ขึ้นไปอีก
ย
หลายกิโลนะ
บอเจนจ๋า
ทำไมคะ
หนูดักอาเปีย
นู่นไปล็อกคอเลยนู่นตัวเล็กอ่ะ
คิดว่ามันพอเลี้ยงเรามีพื้นที่จะปลูกหญ้าบ่ต้องหลายดอก
หนูดักอาโป้
ครับ
เพราะว่าแพะนี่มันเลี้ยงง่าย เฮ็ดคอกแต่เรามาลงทุนเฮ็ดหม้องให้เขาอยู่บ่อยู่ต่ำพวกนี้
ครับ
มันอยู่สูง
มีโรคบ่
มีเว้าพูดมีโรคนี่มันก็มีแต่ว่า
มีคือกัน
เดี๋ยว
โอ้มาทีแรกๆก็เลี้ยงตายเลี้ยงตายเดะ
ก็
อืม
เราบ่ทันเข้าใจมันโอ้แพะมันเป็นอิหยังอยู่ซื่อ
ครับ
แพะนี่มันเป็นเร็วตายง่ายนะเป็นง่ายตายเร็วนะ
อ่า แล้วน้ำมันลงบ่ครับขี้ตมจังซี่
บ่
บ่ลง
ลงคืองัวแหละ
อ๋อ
ถ้าฝนตกมาปึ๊บก็พุ่นแล้ว
อยู่คอกอย่างเดียว
การต้อนการหยังนี่บ่ยากคืองัว ตัวหนึ่งไป
นั่น
ไปนำกันเลยเดะ
บ่
เออ
ขอให้มีตัวนำไปก็ไปเลย
ปล่อยตัวนำไปน่ะไปเป็นแถวของมันไปเลย
อืมอย่า
งัวนี่ต้องไปไล่ตัวนี้ตัวนี้
อืม
เคยเลี้ยงงัวมาแล้วโอ้
เฮะซ้ายเฮะขวานั่นแหละ
เออ งัวสามตัวหนึ่งก็ไปคนละทาง ยาก อันนี้ว่าจะมีตัวนำไปไปเลย
อืม
ก็คือจั่งซี้ล่ะหมู่มันออกไปพู้นหมู่นี่ก็ทยอยนำไป
เออเนาะ
เดี๋ยวนี้มันตลาดมันดีดีกว่างัวอีกงัวเรานี่ต้องมาตกลงราคากันโอ๊ยกว่าสิซื้อขายกันได้
กว่าสิขายได้ก็เลี้ยงเป็นปีพู้นแหล้ว
เพราะว่า มันบ่มีระบบ
ครับ
เพราะว่าเราเลี้ยงกันแบบตัดราคาเป็นโตเนาะ
อืม
เราสิขายแพงพ่อค้าก็บ่ซื้อ
แน่
แต่พวกนี้มันขึ้นกิโลเลย
ขึ้น3 กิโลเอาเนาะ
เออมันบ่มีว่า มันบ่มีได้มาว่าคลางแคลงใจกันนะ ตั้งเท่านั้นเท่านี้คือได้น้อยเอออันนี้คือขึ้นกิโล
เลี้ยงจักปีแล้วครับเนี่ย
โอ้บ่แม่นสิ3สิ4ปีแล้ว
3-4 ปีแล้ว
อืม
ขึ้นทุนยังครับ
เนาะ
ใกล้ฮอด3 ปีแล้ว
3 ปีใกล้สิฮอด3บ่
ขึ้นทุนไป
โอ้เว้าพื้นขึ้นทุนมันขึ้นแต่โดนแล้ว
ขึ้นแต่โดนแล้วเนาะ
อืม
อันนี้กำไรแล้วเนาะ
โอ้ที่อยู่นี่คือกำไร
เออ
แล้วก็มันมีการซื้อเข้ามาเรื่อยเราเห็นแพะตัวที่เขาโพสต์ขายโพสต์หยังมันงามเราก็ไปเบิ่ง
ครับ อ่า
พอซื้อเราก็ซื้อมา
ถึกใจเขาก็เอามา
ซื้อมาขายไปคือเราซื้อมาปึ๊บถ้ามีคนสนใจ
อ่า
เราก็พอได้เนี่ยก็ปล่อยออกไปจั่งซี้นะมันเป็นลักษณะนี้นะเราสิมาว่ายึดติดว่าเออต้องเอามานั่นนี่ก็มันคือหมุนๆไปเลยนะ
เอา ครับ
คือแพะน่ะมันมีทั่วไป
ครับ
เราบ่ต้องไปว่าเออเวลาเราพอใจเราอยากเลี้ยงเอาลูกมันยกหยังเราก็ไว้
อ่า
มันงามมันทรงงาม
งามดี นั่งเบิ่งมันกินหญ้าเนาะเออม่วนเด้
ม่วน <laughs> นี่เลี้ยงเบิ่งที่แรกบ่เคยชอบเดะ
<laughs>
ที่แรก บ่เคยรู้จักแพะ
ครับ
บ่เคยชอบ
อืม
ว่าเราบ่เคยสัมผัสแพะสัตว์หมู่นี้เนาะมันเป็นแปลกใหม่
แม่นอยู่ครับ บัดเอามาเลี้ยงไปจะได้บัดนี้
เออเราซังเราชอบซังด้วยซ้ำ
อ่า
บัดมาเลี้ยง เวลา เมื่อยๆนั่งเบิ่งมันจั่งซี้เออ
ก็ถึงว่านั่งเบิ่งคืองัวตอนนี้ผมก็เลี้ยงงัวอยู่
มัน ตอนแลงนี่ คืองัวก็ดีแต่ว่างัวนี่ถ้ามันเฮ็ดแบบ เบิ่งในอันนี้เขาก็ดีอยู่เบิ่งใน
งัวมันสิช้าเองว่าละแพะมัน
งัวมันช้าแต่ว่าเราสิเลือกเลี้ยงแบบใดถ้าเรามีหลายเราสิเลือกเป็นแบบฟาร์มต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
เราสิขุน มันมีแต่ว่าเขตบ้านเรามันบ่ทันมีแหม
มันแม่นอยู่ครับฟาร์มใหญ่ๆบ่ทันมี
บ่ไอ้ฟาร์มที่เขาหมุนคือเราไปเบิ่งจากคลิปมันอยู่แถวสุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับ
เขาหมุนกันได้นะระบบเฉพาะฟาร์มเขาแล้วก็มีตลาดซื้อ
ครับ
จั่งซั้นก็พอเฮ็ดนั่นล่ะของเรานี่ส่วนมากสิเลี้ยงเลือดร้อย
อืม
จักปีจักกันนี่สิได้จัก
จักสิได้
เออ
จักปีสิได้ทุนแพงๆอยู่เดี๋ยวเลย
เออเขาก็อยู่ได้แหล้วเขาก็เฮ็ดได้แหล้วเพราะว่า สมมุติว่าเขาขุนจั่งซี้แม่นบ่
มีกลุ่มมีหยังขายของเพิ่น
ก็มีฟาร์มต้นน้ำส่งงัวขุนให้เขา
ครับ
ประมาณ200-300โลนี่เขาส่งให้เราแล้วแม่นบ่
ครับ
เราก็ไปเลี้ยงกลางน้ำ เราไปขุนต่อน่ะเลี้ยงปลายน้ำนั่นน่ะ500โล700โลนี่เราก็ส่ง
เออเนาะเบิ่งว่ามันย่างมาทางพี่หมู่นั้นที่แรกอยู่พุ่นมันย่างตามมาแหม
มันบ่หนีกันมันบ่หนีกันดอก
เออ มันไปเป็นกลุ่มเนาะ
แพะบ่หนีกัน
โอ้ง่ายอยู่เดะซั่นน่ะ
อยู่แต่กี้เลี้ยงงัวมาเปรียบเทียบใส่โอ้ ง่ายง่ายกว่างัว
อันนี้เงินทันใช้งัวมันใช้เวลาหลาย
ที่นี่
อย่างน้อยก็6 เดือนเนาะยานมก็สิขายได้
ปีเป็นปี
คนใส่มัน
2
เออ
ใส่หลายง่วง
ปี อุ้มท้องก็9 เดือนแล้วเนาะ
นั่นแหละ
คลอดออกมาถ้าบ่ปีหนึ่งก็บ่ได้ขายเดะ
อันนี้แพะอุ้มท้องจักเดือนครับ
5 เดือน
5 เดือน
5 เดือนเราเอามาขุน ออกปึ๊บเราขุน 3-4 เดือนเราได้ขายแล้ว
ครับ เออเนาะ
ปีหนึ่งมันได้2คอก
ไอ้ยะ น่าสนน่าสน
โอ้ยบ้านทางในเพิ่นเลี้ยงหลายตัวทาง บ้านหนึ่งบ้านสอง
ครับ
เขาเจ้าลงแต่แพะแล้ว
อืม
มันบ่กินหลายคืองัว
ก็ถึงว่าอยู่
งัวมันกินหลาย
ม่วนบ่เหลือมื้อนี้ หน้าทำนี่แป๊บเดียวละกินเดียนเบิดนั่นน่ะ ต้องไปอีกบัดนี้
อันนี้หลายเราปลูกหญ้านี่ 3-4 ไร่เราเลี้ยงงัวจักตัววะบ่พอกิน ต้องหาเฟืองหาหยังมาเต็มอันนี้ กินบ่เปลือง
ครับ ก็เบิ่งว่ามันกินกระเพาะมันน้อยเนาะ <chuckles>
อันนี้กฐินเนี่ยเฮาช่วงนี้ก็ผักเกษตรงามๆนี่เราตัด ไอ้ตัวยอดอ่อนๆมันมากำลังแตกส่ำนี้
ครับ
ตัดเรามาสับๆหมักไว้โอ้สบาย นี่บ่ปล่อยกินหญ้าหมักก็ได้
อืม
<laughs> เอาเฮ็ดห้างไว้เอาใส่ห้างโอ้กินดี
อืม มันก็กินบ่ส่ำใดดอกกระเพาะน้อยส่ำนี้
นี่จักหน่อยก็อิ่มก็ไป
ไล่เข้าคอก กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงก็นอนเล่น
บ๊ายบายเอาออกอีก
บายๆคันฝนบ่ตกก็ออกอีกคันฝนตกก็ มีหญ้าสำรองหญ้าหมักก็ให้กินทั้งคอก
ครับ
อยู่ดีแต่ว่า
<chuckles>
มีหม้องมีที่ โอ้แฮ่งสบายครับ
ยังสบายคัก เนี่ยหญ้าคัก
ได้หลายได้น้ำมันเนาะ น้ำปลูกหน้าหนึ่ง
พ่อค้านี่บ่